ช่วยหาหน่อย เอา
แล้วถ้าเราสร้างใหม่ใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย
ก็ประมาณปีครึ่งถึงสองปีครับ
ก็เท่ากับตอนที่เราทำเรื่องครั้งแรกใช่ไหม
ครับผม
ครั้งครั้งแรกก็จะประมาณเจ็ดเดือนค่ะที่แบบลงนานหนักๆค่ะที่ทหารช่างมาช่วยค่ะ
อ๋อเร่งใช่ไหม
เร่งเร่งมากตอนนั้นคือเร่งมากค่ะแต่ว่าอาคารตรงนี้มันจะเล็กกว่าตอนนั้น
แต่ตอนแรกที่เราจะเอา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 แพนด้ามาเนี่ยตอนเจรจาเสร็จปุ๊บอีกกี่ปีถึงจะเอาจะถึงไปอยู่เมืองไทยได้
ก็เจรจาเมื่อปีสี่สี่ค่ะก็เดินทางมาถึงปีสี่
สองปีฮะ
สองปีก็ใกล้เคียงกันเนี่ยใกล้เคียง
คือในช่วงการเจรจาเนี่ยทางฝ่ายจีนเนี่ยจะส่ง คณะมาดูเลยครั้งที่ผ่านมาห้าคณะ ทั้งหมดเลยนะห้าคณะก็อยู่ในระหว่าง
ก็อันนี้เราเราให้ท่านดูของเดิมก่อน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูพื้นที่ที่ที่ทางสวนสัตว์เขาเตรียมไว้ว่าจะสร้างใหม่เนี่ยโอเคไหมนะผมจะไปดูแล้วก็
ตอนแรกสองตัวนี้ก็จะอยู่รวมกันแล้วพอเขาโตเต็มที่เราก็ต้องแยกห้องค่ะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่เดี่ยว ถ้าโตเต็มวัยคือสี่ขวบต้องต้องแยกห้องเพราะจะสู้กัน แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านค่ะ ถ้าพื้นที่ใหม่ก็ คาดการณ์ว่าอยากจะขยายพื้นที่ให้ได้สักห้าร้อยท่านค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของบันทึก ยี่สิบ ปีที่เราทำรายงานไปทางจีนแล้วนะคะ โดยเงื่อนไขสัญญาเนี่ยพอเราสิ้นสุดสัญญาในแต่ละระยะค่ะระยะ สิบ ปีระยะ ยี่สิบ ปีก็จะต้องดำเนินการทำบันทึกทั้งหมดทั้งมวลที่เคยทำงานร่วมกันไทยกับจีนไว้แล้วก็นำส่งเป็นความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะตอนนี้ได้นำส่งทางจีนเรียบร้อยแล้วค่ะ ในระยะตั้งแต่ที่ไม่มีหมีแพนด้ามาเนี่ยก็จะมีประชาชนแวะเวียนมาดูเรื่องความทรงจำบางท่านก็ยังแชร์รูปที่ถ่ายกับที่เขายังมีชีวิตอยู่ตลอดค่ะ
นี่เราเก็บเฉพาะดูแพนด้าอย่างเดียว
แยกซื้อบัตรเข้าซื้อบัตรเข้าก่อนซื้อตั๋วเข้ามาแล้วมาเข้าตรงนี้ก็ซื้ออีกที่หนึ่ง
ตอนนั้นเราหนึ่งล้านสิงคโปร์โดนสอง
นี่ให้ท่านดูสิว่าในทั้งโลกเนี่ยมีแพนด้าอยู่ที่ไหนบ้างให้เราท่านฟัง
ตรงนี้จะเป็นแพนด้าที่ทำหน้าที่เป็นทูตอยู่ที่ทั่วโลกนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าสวนสัตว์ สิบเจ็ด ประเทศค่ะในที่นี้จะไม่รวมสองประเทศคือฮ่องกงกับไต้หวันซึ่งจีนเขาจะมอบให้เป็นของขวัญแบบไม่มีเงื่อนไข
จีนอยู่แล้วมัน
ใช่ค่ะญี่ปุ่นจะมีอยู่เก้าตัวเนื่องจากญี่ปุ่นมีสวนสัตว์ค่อนข้างมากค่ะ
มีไม่เยอะนะมันก็เป็นมันก็ไปทั่วโลก
ห้าสิบเจ็ดตัว
คือประเทศไทยเนี่ยอยู่ช่วงแรกๆเลยก่อนมาเลเซียก่อนวัน เราให้เราก่อน
ตรงนี้หลังจากที่หลินปิงเดินทางกลับไปที่จีนค่ะก็จะมีลูกๆที่หลินปิงลูกๆของหลินปิงค่ะมีทั้งหมดสี่ครอกค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราใช้ประโยชน์พื้นที่ในการที่มีลูกสัตว์มาจัดแสดงด้วยแต่ก็ก่อนหน้านี้ก็จะจัดแสดงเป็นลูกหมีแพนด้าค่ะ
ท่านดูว่าเขาอยู่
เกิดมาในตัวแค่ไหน
เข้ามือหนู
จริงหรือเปล่า
ในรูปเป็นมือมือหนูกับมือน้องน้องเก่งอ่ะเทียบมือน้องเก่ง เรื่องก็แค่นี้ค่ะเกิดมาแค่สองร้อยสามสิบห้ากรัม
สิบกี่กิโล
ก็ช่วงหลิงหลิงฮุยอยู่กับเราก็จะตัวใหญ่กว่าปกติเนาะเพราะอาหารไทยอร่อย ก็จะร้อยห้าสิบโลค่ะ
นี่มันของที่ที่อยู่เดิมเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นส่วนที่
ที่นี้คือผมสิบเก้าไร่ ในสิบเก้าไร่เนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งส่วนแสดงต่างๆอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จีนเขากำหนดมาใหม่นี้เลยนะครับว่ามันต้องมีอะไรบ้างถกนะครับ เข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะไปเจอซ้ายเนี่ยก็คือส่วนจัดแสดงที่เป็นห้องแอร์และกลางแจ้ง นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องแอร์และกลางแจ้ง และคอกกักเนี่ยจะอยู่ตรงกลางซึ่งคอกกักเนี่ยเราสามารถทำให้ ให้ประชาชนเห็นได้ในรูปแบบใหม่นี้นะครับ แล้วก็จะมีคลินิกอยู่ด้านหลังและก็ห้องปฏิบัติการซึ่ง อันนี้ก็ คือเราวางไว้คร่าวๆนะครับ โซนเมื่อกี้นี้ก็คือขั้วโลกที่อยู่ตรงนี้ เราจะทำเป็นศูนย์วิจัยนะครับและลานจอดรถเล็กๆแล้วก็ระบบไฟฟ้าประปานะครับ
นี่เฉพาะแพนด้าอย่างเดียวเลย
ครับผมเป็นได้อย่างเดียวเลยแล้วทีนี้ ขณะ
ที่เดิมกี่ไร่
ที่เดิมสี่ไร่ครับมันจะมากกว่าห้าเท่า
โอเคเยี่ยม
ครับ ทาง
แล้วพวกนี้จะอพยพอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อเอ่ออันนี้เราจะมีสวนสัตว์สวนเปิดนะครับที่จะ เอ่อเอากวางดาวนะครับแล้วก็วัวแดง
อืม
แล้วก็เก้งไปอยู่ตอนนี้มีตัวนี้เขาจะอยู่ในนี้ประมาณที่เอ่อร้อยสิบตัวตอนนี้เวนนั้นอาจจะเห็น ร้อยแปดสิบองศาเนี่ยเห็นเชียงใหม่หมดเลย
อืม
ครับ ในพื้นที่ยี่สิบไร่เนี่ยถ้าเราถ้าเราสร้างแพนด้าได้เนี่ยนะ
โอเค